สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธนะลูก อ่า วันพุธเจอกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ อ่า วันนี้เรามาต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ครูหนอมให้เด็กๆดูวิดีโอเกี่ยวกับ เรื่อง อ่าธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยไปแล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีเนื้อหาที่ยาวมากเลยนะคะ สำหรับวิดีโอที่ครูหนอมให้เด็กๆนั้นได้ดู ทีนี้วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูหนอมจะพาเด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัด เกี่ยวกับเรื่อง อ่า เกี่ยวกับเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนะคะอ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูหนอมจะขออนุญาตที่จะ share screen นะคะ ให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดนะลูกนะอ่าเด็กๆเตรียมหนังสือทักษะขึ้นมา เตรียมหนังสือ วรรณคดีลำนำขึ้นมาเพื่อที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่า เด็กๆดูเขาบอกว่าอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่หกเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่านักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้แดน ชอบอ่านหนังสือ อะไรบ้างที่ทำให้แดงนะที่ทำให้แดนนั้นชอบอ่านหนังสือ เพราะว่า แดนจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะเขาก็เลยถามว่ามีอะไรบ้าง ที่ทำให้แดน ชอบอ่านหนังสืออ่าเด็กๆสามารถตอบคุณหนอมได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้แดนนั้น ชอบอ่านหนังสือ อ่าเด็กๆดูนะคะ สิ่งสิ่งที่ทำให้แดนชอบอ่านหนังสือมีอะไรบ้างอ่าดูค่ะ อ่า เด็กๆอ่านมาแล้วนะคะ ในหนังสือนะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำที่คุณหนอมให้เด็กๆนั้นไปอ่านนะคะ เดี๋ยวคุณหนอม เลือกภาษาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อ่าสิ่งที่ทำให้แดน ชอบอ่านหนังสือมีอะไรบ้าง มีก็คือแดนเป็นเด็กผู้ชายช่างคิดช่างฝัน อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้แดนนั้นชอบอ่านหนังสือเด็กๆเขียนลงไปค่ะ แดน แดนเป็น เด็กอ่า แดน เป็น เด็ก ช่าง คิด อ่าเด็กแดนเป็นเด็กช่างคิดช่างฝัน ลงไปค่ะ ช่างฝัน แล้วก็ชอบฟังนิทานเป็นชีวิตจิตใจ ชอบฟัง ชอบฟังนิทาน เป็น ชีวิต จิตใจ อ่าชอบฟังนิทานเป็นชีวิตจิตใจอันนี้นะคะ แดนอ่านหนังสือ แดนน่ะชอบอ่านหนังสือ เขียนลงไปลูกอ่าแดน ชอบอ่านหนังสือ เด็กๆชอบอ่านหนังสือเหมือนแดนไหมคะ แดนชอบอ่านหนังสือ แดนชอบอ่านหนังสือ และมีความสุขมาก และมีความสุขมาก เมื่อเจอ เมื่อเจอข้อความ เมื่อเจอข้อความว่า เมื่อเจอข้อความว่า กาละครั้งหนึ่ง กาละครั้งหนึ่งอ้าว กาละครั้งหนึ่ง เมื่อเจอข้อความว่ากาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว อ่ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแดนจะชอบมากเลยนะคะ เมื่อเจอข้อความว่ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะคะให้เด็กๆตอบนะลูกนะ อ่าให้เด็กๆตอบ ในข้อที่หนึ่ง เด็กรีบทำนะคะ อ่า เด็กทำแบบฝึกหัดตามที่คุณหนอมพาทำแล้วเด็กๆจะได้ไม่มีงานค้างๆนะคะ ไม่ใช่มาโรงเรียนแล้วคุณหนอมตรวจหนังสือและบางคนเต็มเลยที่คุณหนอมพับว่าไม่ทำงานนะคะ อันนี้เคลียร์ของตัวเองด้วย อย่าให้งานมันมาค้างค้างตัวเองมากมายไม่งั้นงั้นก็ไม่ทันเพื่อนนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สอง ทำไมเจ้าชายน้อยนาราธิเบศรจึงต้องคอยถามพระมารดาว่า บิดาที่แท้จริงของตนคือใคร ทำไมเจ้าชายน้อยนะคะจึงเฝ้าถาม แม่ว่า พ่อของตัวเองน่ะคือใครนะคะอ่าเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรจึงเฝ้าถามนะคะ เด็กๆเขียนไปลูกเพราะสงสัยว่าพระอัยกาซึ่งตนเข้าใจว่าเป็นพระบิดานั้นมีอายุเป็นยังไงคะ พระอัยกาที่เราเห็นในรูปภาพในวิดีโอที่คุณหนอมให้เด็กๆดูนั่นน่ะ มีอายุเป็นยังไงคะ มีอายุที่มากแล้วก็แก่มากใช่ไหมคะเขาจึงไม่เชื่อว่า นี่คือพ่อของเขาเขาจึงเฝ้าถามพระมารดาเฝ้าถามแม่พระมารดาแปลว่าแม่พระมารดาเป็นคำราชาศัพท์นะคะพระอัยกาแปลว่าปู่ตาปู่หรือตานะคะอ่าเด็กๆเขียนลงไปค่ะ สงสัย อ่าสงสัยว่า พระ อัยกา สงสัยว่าพระอัยกา สงสัยว่าพระอัยกาซึ่ง พระอัยกาซึ่งตนเองตน ซึ่งตนเข้าใจ ซึ่งตนเข้าใจ ว่าเป็น พระบิดา พระบิดา พระบิดานี้เป็นคำราชาศัพท์เหมือนกันกับพระอัยกานะคะพระบิดานั้นแปลว่า พ่อนะคะ อายุต่างจาก อายุต่างจากพระมารดา ต่างจากพระมารดา มาก อ่า อันนี้คือข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะจะได้ไม่มีงานค้างนะ ถ้าเด็กๆไม่ทำงานมันก็จะค้างนะคะ อ่าพอมาโรงเรียนคุณออมเรียกตรวจสมุดตรวจหนังสือ งานก็ค้างเต็มเลยก็มีบางคนนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่า ข้อความใดที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าชายน้อยพูดจาหลักแหลมเป็นคนเก่งและมี จิตใจเมตตา การพูดจาหลักแหลมนะคะอ่ามันก็จะมีมันก็จะมีถ้อยคำหลายถ้อยคำที่บ่งบอกให้ถึงว่าการพูดจาหลักแหลมเป็นคนเก่งและมีจิตใจเมตตาเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเขียนลงไปเลยนะคะ ถึงจะแสบท้องให้แทบตายอ่าคุณเอาเอาง่ายๆนะคะ ถึง ถึงจะ แสบท้อง ให้แทบตาย ถึงจะแสบท้องให้แทบตาย ไม่มักง่าย อ่ะไม่มักง่ายกินอะไร กินอะไรของใครเป็น ของใครเป็น อ่า ถึงจะแสบท้องให้แทบตายไม่มักง่ายกินอะไรของใครเป็น มิใช่ผีปีศาจที่เดินหน อ่ามิใช่ อันนี้ครูหนามยกตัวอย่างเอาง่ายๆนะคะ มิใช่ผี มิใช่ผี ปีศาจ อ่ามิใช่ผีปีศาจ อ่าเด็กๆเขียนไปนะคะ ปีศาจที่ เดินหน อ่าที่เดินหน จะเสือกสนเที่ยวท่องกินของเส้น จะเสือกสน อ่าเด็กๆเขียนค่ะ จะเสือกสน จะเสือกสนเที่ยวท่อง เที่ยวท่อง กินของเส้น กินของเส้น อ่า อันนี้คือข้อความนะคะ อ่า ถึงจะแสบท้องให้แทบตายไม่มักง่ายกินอะไรของใครเป็น มิใช่ผีปีศาจที่เดินหน จะเสือกสน เที่ยวท่องกินของเส้น อันนี้เป็นคำพูดของเจ้าชายน้อยนะคะ ซึ่งพูดกับพระบิดาคุณหนอมบอกไปแล้วว่าพระบิดาคือใคร พระบิดานั้นก็คือ พ่อนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สี่เอามาขอดูข้อที่สี่ อ่า ข้อที่สี่ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เมื่อเจ้าชายน้อยยิงธนูเข้าใส่ ศัตรู และคนที่เจ้าชายน้อยยิงคือใคร ให้วาดภาพระบายสีประกอบการเล่าเหตุการณ์นะคะ อันนี้ง่ายๆ ข้อที่สี่นี้ง่ายมาก เขาถามว่าเจ้าชายน้อยยิงธนูใส่ศัตรู แล้วธนูกลายเป็นอะไรคะ เด็กๆตอบคุณหนอมได้ไหม อ่า ธนูกลายเป็น กลายเป็นดอกไม้ อ่า เด็กๆเขียนลงไปค่ะ ธนูกลายเป็นดอกไม้ อ่า เขียนลงไปค่ะ ธนูกลายเป็นดอกไม้ ธนู ธนูกลายเป็นดอกไม้ แล้วเด็กๆให้เด็กๆวาดภาพนะคะ วาดภาพให้ครูหนอมด้วยนะคะธนู กลายเป็นดอกไม้ ธนูกลายเป็นดอกไม้ เพราะ คนที่เจ้าชายน้อยยิงคือพระบิดา เพราะเขียนลงไปค่ะ เพราะ คน ที่ เจ้าชาย เจ้าชายยิง คือ คือ พระบิดา คือพระบิดา เด็กเขียนลงไปค่ะ ง่ายๆค่ะไม่ยากเลย คือพระบิดา เด็กๆอย่าลืมวาดภาพระบายสีด้วยนะคะ อ่าต่อไป ข้อที่ห้า นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่เพราะอะไร เด็กๆควรเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นแจ่มใส เห็นด้วยไหมคะถ้าเด็กๆเห็นด้วยเด็กๆตอบว่าเห็นด้วยนะคะถ้าเด็กๆไม่เห็นด้วยก็ตอบว่าไม่เห็นด้วยนะคะอ่ะอันนี้คือความคิดของคุณออมนะ คุณออมเห็นด้วย อ่าคุณออมก็จะบอกว่าเห็นด้วยเพราะ เพราะ ต้องอ่าเด็กอายุน้อยต้องใช้เวลาพักผ่อนมากกว่าผู้ใหญ่ เด็ก อายุน้อย อายุน้อย ต้อง ใช้ เวลา พักผ่อนอ่าเด็กๆเขียนลงไปนะลูก ใช้เวลาพักผ่อน พักผ่อน มากกว่าผู้ใหญ่ มากกว่าผู้ใหญ่ เด็กนั้นควรจะนอนมากกว่าผู้ใหญ่นะคะ อ่า ถ้าเราไม่นอน เราอาจจะมาง่วงเหงาหาวนอนในช่วงเวลาเรียนก็ได้นะคะฉะนั้นเราต้องมีเวลาพักผ่อนที่มากกว่าผู้ใหญ่ นะคะ อ่าเด็กๆเขียนลงไปนะลูกอย่าลืมวาดภาพนะคะ อ่า วันนี้ คุณหนอมขอให้เด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดให้แล้วเสร็จนะคะตามที่คุณหนอมพาเด็กๆทำนะคะส่วนวันนี้คุณหนอมพอแค่นี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้แล้วนะลูกนะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ